แม่อ้อมว่านะที่ไอ้ลุงมันไม่ตีปื๊ดอะเพราะว่ามันกลัวแมวสีดำ เพราะว่ามันเห็นนักรบอาละวาดมันเห็นนักรบแบบ ปฏิบัติการ หลบหนี มันทำให้มันแบบว่า น่าจะกลัวแมวสีดำนะแม่อ้อมว่านะ ก็มันไม่ทำปื๊ดนะแต่ว่ามันไปทำน้อง <laughs> มัน ร้ายจริงๆเลยแต่ว่าแม่อ้อมก็ว่าดีนะแม่อ้อมก็เหนื่อยน้อยหน่อย ปื๊ดเขาก็ระวังตัวเขานะคะเพราะว่าเขา รักน้องฟ้านะคะเขาอยู่เขาเพราะว่าเขารักน้องฟ้าเขาอยากอยู่กับพี่เมฆพี่หมอกด้วย มันไม่ทำปื๊ดเลยนะมันไม่ตีเลย แม่อ้อมก็ว่าดีนะ ฮะ กลัว น่าจะกลัวเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเพราะว่าเมื่อวานเขานั่งมองกันตาโตแบ๊วกันมากเลยแบบว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมยุงยุงตัวเหรอแม่ถามว่ายุงตัวเหรอ ยุงตัวนักยบเหรอยุกเหรอฮะตัวนักรบเหรอลูก ตัวนักรบเหรอคะ ขี้อ้อนค่ะนอนกิ้งนอนเกือก แล้วแย่งซีนก็เก่ง แย่งซีนก็เก่งปื๊ดเขาก็อยู่ของเขาเรียบๆเงียบๆเนี่ยแหละค่ะ เขาอยากอยู่ที่นี่จริงๆแล้วอะแม่อ้อมก็รู้ เพราะเขาอยากมีเพื่อนอยากอยู่หลายๆตัว พี่คนอื่นใจดีเยอะแยะ มีแค่งี่เง่าอยู่แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย ไม่ได้ยินเสียงเลยจริงๆจริงๆเลยนะ <laughs> ตัวร้ายนะมันตัวร้ายเนี่ย ดีค่ะอยู่แบบนี้ดีแล้ว โอเคไหมลูก แม่ไปตักอึให้ก่อนนะ ตักอึให้ก่อน แม่เอากระบะทรายมาคืนให้ละ นะคะน้องฟ้า โอ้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 ไม่ได้เลยไอ้ลุงเนี่ยเผลอไม่ได้ค่ะ ปล่อยปื๊ดค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยคลิปเมื่อเช้า มาก็แค่นี้ค่ะเนี่ยมานอนกิ้งนอนเกือกเนี่ยไม่ไปไหนหรอก ปิดประตูก่อน ปิดประตูตีแมวก่อนแม่ปิดประตูตีแมวก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแมวมันออกไปนะ แม่ปิดประตูก่อนนะ ไม่ตกใจไม่อะไรอะค่ะ ไม่ตกใจไม่อะไร เพราะว่าช่วงคลิปที่ช่วงหัวคลิปนะคะเป็นคลิปของตอนเช้า ก็ว่ามันไม่ตีปื๊ดว่ามันไม่ตีปื๊ด แป๊บหนึ่งมันก็ตีปื๊ดแม่อ้อมก็ต้องย้ายปื๊ดไปเหมือนเดิม ให้ปื๊ดไปนอนที่เดิม แม่เปิดประตูมาก็ไม่วิ่งพรวดพราดออกไปหรอก มาแค่นี้ค่ะมาวิ่งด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 งแล้วก็มานอนกิ้งเกือกแค่นี้ สบายใจเขา แล้วก็ไม่กลัวรถกลัวลาด้วยนะ เดินไปแค่นี้ค่ะ ยืดเส้นยืดสาย ไอ้ลุงนี่มันใจร้ายกับปื๊ดจริงๆ คืนนี้แม่จะลองเอาเข้าไปนอนใหม่กลางคืนไม่เท่าไหร่หรอกกลางวันนี่มันตีเอาตีเอา <laughs> เห็นแล้วสงสารแล้วตัวก็อ้วนอ้วน มาแค่นี้ค่ะเนี่ยแค่นี้ เนี่ยอะไรอ่ะดูหลังหนาปึ๊กเลยเนี่ย หลังหนาปึ๊กเลยอ่ะ อยู่แค่2 เดือนเองนะแล้วนี่แม่อ้อมก็ไม่เห็นไอ้นักรบเลยนะเนี่ยยัง ว่าเดี๋ยวคือแม่อ้อมก็ไม่อยากจะขับรถ นั่งชะโงกมอง <laughs> ไม่ออก ล็อกไว้นี่ไงปิดไปละปิดช่องเห็นไหมคะ ทำไอ้นี่ปิดไว้ ปึ๊ด ปึ๊ดเลย โอ้โห กิ้งเกือกนะลูก ดูพุงที่ลูกเนี่ยพุงเนี่ยพุงเนี่ยโอ้โหเสียปื๊ดเนี่ยดูพุงเสียปื๊ดดิ มันใหญ่ขนาดนี้นะลูกเมื่อก่อนเนี่ยแม่ก็บ่นลูกเขาพร้อมก็ลองก้องแกงตอนนี้ก็แบบต้องเรียกไอ้หมูเลยเนี่ยหรือไอ้อ้วนแล้วเนี่ย โหมันใหญ่กว่าพี่เมฆพี่หมอกแล้วเนี่ยค่ะ <laughs> ดูพุงมันดิ ใครเห่า หมูปิ้งมันเห่าหมูปิ้งมันเห่าลูกหมูปิ้งมันเห่า ไม่กลัว แม่ก็ออกมายืนมองนะหวังว่านักรบมันจะมามันก็ไม่มานะ เมื่อคืนมันก็ไม่ได้มานะ แม่อ้อมนะไม่อยากให้มันไปอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยค่ะแต่ฝั่งซอย17ก็มีคนให้กินแต่มีไม่มีค่ะ แต่เราก็อยากให้มันอยู่กับเรามากกว่า ไม่รู้จะทำยังไงนะ คนมันไม่รักมันไงมันก็ไม่รักอะ ไปมองมันทำไมนกเนี่ยมันอยู่ตั้งบนฟ้าตัวเองจะขึ้นไปหามันได้หรือ หาเปิด มีใครน่ารักเหมือนมันบ้างคะไม่มีหรอก น่ารักมาก นิสัยมันนะนิสัยมันนะมันเป็นแมวที่น่ารักมาก แล้วใจมันก็อยู่กับแม่อ้อมไงมันก็เลยไม่ไปไหน เนี่ย ใจมันอยู่กับเราอ่ะมันก็อยู่กับเราจริงๆนะ ไม่ไปไหนเลย ปึ๊ด แม่มานี่นะแม่มานั่งตรงนี้นะปื๊ดจะตามแม่มาไหม ฮะจะตามแม่มาไหมปื๊ดเอ้ยตามแม่มาไหมลูกตามแม่มาไหม ตามแม่มาไหมตามมาเนี่ยดูดิคะตามมาเห็นไหม ตามแม่มาไหมปื๊ดตามแม่มาไหมตามมาโอ้ปื๊ดตามแม่มาเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ยตามแม่มาตัวแน่นปึกเลยไปนอนตรงนี้อีกละที่มันเย็น แม่อ้อมให้เวลาแค่5 นาทีนะ เล่นกันแรงเนี่ย ดูเล่นกับพี่เมฆเล่นกับพี่หมอก เล่นกับพี่หมอก อยากจะมาอยู่กับพี่ กลางคืนเขาก็นอนกับพี่เมฆพี่หมอกตรงชั้นเนี่ยแหละค่ะ หยอกกันแรง ถ้าไม่มีนางนี่นางตัวแสบนั่งชะเง้อคออยู่นี่นะคะนี่ นี่ ชะเง้อคออยู่นี่ ไปหาทางตบหรือเปล่านั่นนะหาทางตบแล้วไหมเห็นไหมดูนะคะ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 เห็นไหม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 ตบนิดนึงก็ยังดีเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมดูดูดู ดูกันนะคะดูกันนะคะดูกันนะคะ <laughs> แม่ไปทำให้พี่ฝนก่อน